สวัสดีค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ แปลงนี้ PL0065 ค่ะสำหรับใครที่อยากจะเกษียณตัวเอง อยากอยู่บ้านไร่บ้านสวนนะคะทำไร่นาสวนผสม หรือว่าจะแบ่งล็อกแบ่งแปลงนะคะ ที่ดินแปลงนี้ตอบโจทย์ได้เลยค่ะ เพราะว่าอยู่ในหมู่บ้านนะคะ ไฟฟ้าประปาถนนคอนกรีตติด 2 ด้านเลยค่ะ ตรงนี้นะคะเขาเรียกว่าบ้านหนองตะกูหมู่ 10 ตำบลพันเสา อำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลกนะคะ เอกสารก็เป็นโฉนดนส4คุดแดงค่ะ เลขที่ 51882 เนื้อที่ 4 ไร่ 2 งานกับ 53 ตารางวา ขายยกแปลงนะคะ เพียงไร่ละ 150,000 บาท น้ำไม่ท่วมนะคะ วิวธรรมชาติสุดๆค่ะ อยู่ห่างจากพิษณุโลกเพียงแค่ 32 กิโลนะคะ หรือห่างจากตลาดอำเภอบางระกำอยู่เพียงแค่ 21 กิโลเมตรเท่านั้น สำหรับใครที่สนใจนะคะ ติดต่อ G2 ได้เลยค่ะ สำหรับแปลงนี้เอกสารพร้อมมากๆนะคะ ใครที่สนใจค่ะ ครบเลยนะคะสำหรับแปลงนี้นะคะ สวัสดีค่ะ